สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำยำเเซลมอนใส่หมูยอค่ะ พริกกระเทียมค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาว มะขามเปียก น้ำปลา แล้วก็ทีเด็ดของเราจะได้นัวๆนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ใส่หมูยอค่ะ ตามด้วยแซลมอน มะเขือเทศ ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอ้โห สีสันน่ากินมากเลย ไปกินด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Eat with pla asmr นะคะ วันนี้จะพามากินยำเเซลมอนใส่หมูยอค่ะ มีพริกหวานด้วยนะคะ แล้วก็มีผักนิดนึง หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักนึงนะคะ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาเฮ็ดคลิปกินคือเก่าแล้วเด้อจ้า <laughs> คิดฮอดกันบ่จ้า โอเคบ่ต้องเว้าหลายเนาะ มากินนำกันจ้ายำใส่ปลาร้าเนาะจ้าแซ่บจ้ะเฮ็ดเองแซ่บเองแล้วจ้ะแซ่บมะเขือเทศนี่แซ่บๆจ้ะมาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางไหนมากินนำกันเด้อจ้าแซ่บจ้ะใส่น้ำปลาร้านัวๆจ้ะ หวาน ขออนุญาตใส่มือเนาะจ้า มาเด้อจ้า มากินนำหนูแซ่บๆนำกันจ้า น้ำปลาร้านัวนัวจ้า ไปเฮ็ดจริง ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า ถ้าเราเฮ็ดเองเราสิได้รสชาติตามที่เราต้องการเนาะจ้า นี่จ้ะ แซลมอน แซ่บจ้ามาด้วยจ้า สดน้ำ แซลมอนเต็มปากเต็มคำนะจ๊ะ หวานจ้ะ นี่จ้ะ แซลมอน ชุบน้ำยำ เน้นๆจ้ะ เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ แซลมอนเน้นๆเลยจ้ะ หมดบ่จ้ะ <laughs> ต้องหมดจ้ะเนาะ เสียดายของ ยำถ้าทิ้งไว้นานมันจะบ่แซ่บนะจ้ะถ้าไปกินอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงข้างหน้า ต้องพยายามกินให้หมดตอนนี้ มาจ้ะ สุดยอด สุดยอดเลยจ้ะมื้อนี้แซ่บแซ่บ เฮ็ดเองก็แซ่บเองนะจ้ะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมที่ช่องนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ